กินข้าวกับอิหยัง
แกงเทโพ
แซ่บบ่
เขาทาอยู่ยาย ผักบุ้ง
ผักบุ้งอะไร
ผักบุ้งเบลเยียม หาย
เบลเยียมมันมีผักบุ้งนะ ผักบุ้งติดฟันปะ
ไม่ติด
ทำไม
ฟันห่าง
<laughs> ไหนขอดูดิ ดูดิ ระวังมันจะลงคอลงไปเลยนะ ตรงฟันข้างหน้าน่ะ ทดลองนะ ลงปะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แล้วมันส้ม
ส้มมันดี
มันส้ม
ส้มแปลว่า
เปรี้ยว ส้มแปลว่า ส้ม
ไม่ใช่ ภาษาไทยแปลว่า ภาษาอีสานส้ม ภาษาไทยแปลว่าเปรี้ยว แม่นบ่